ศาลตัดสินโดยอ้างว่าสิ่งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดของรัฐนิวเซาท์เวลส์อ้างว่าเป็นเฮโรอีน 3.2 กิโลกรัมมันคือแป้ง
ในยุคสืบทอดอำนาจมีแต่เส้นสายและพวกพ้อง ไม่ต้องคัดกรองโปรไฟล์ให้รู้ว่านายของมึงคือใคร ติดคุกติดตารางก็ยังได้ขึ้นตำแหน่งใหญ่โต โดนออกราชการก็ยังได้เป็นรัฐมนตรี รมช.คนนี้เคยโดนคดีค้ายา รมช.คนนี้เคยโดนคดีอาญา ประวัติที่ดูโชกโชนแต่มากล้นด้วยบารมี เจ้าพ่อเงินกู้ทวงหนี้พัวพันคดีอุ้มฆ่าลูกน้องฝากเมียรับราชการทรัพย์สินร้อยล้านยังใช้ไม่พอวุฒิการศึกษาเราก็ซื้อปริญญาที่แคลิฟอร์เนีย รมช.คนนี้เคยโดนคดีค้ายา รมช.คนนี้เคยโดนคดีอาญา รมช.แถวนี้เคยโดนคดีค้ายา รมช.แถวนี้เคยโดนคดีอาญา รมช.แถวนี้เคยโดนคดีค้ายา รมช.แถวนี้เคยโดนคดีอาญา